สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาเรียนวิชาสังคมนะคะ เกี่ยวกับภูมิศาสตร์ของทวีปเอเชียนะคะ อาณาเขตที่ตั้งของทวีปเอเชีย ลักษณะทางกายภาพของทวีปเอเชีย ที่ตั้งขนาดและอาณาเขตนะคะ เอเชียเป็นทวีปที่ใหญ่ที่สุดในโลก มีอาณาเขตติดต่อดังนี้ ทิศเหนือติดกับทะเลคารา ทะเลแลปทิฟ และทะเลไซบีเรียตะวันออกในมหาสมุทรอาร์กติก จุดเหนือสุดคือแหลมเชลยุสกิน จดกับมหาสมุทรอาร์กติก ทิศตะวันออกติดกับทะเลแบริ่ง ทะเลโอคอตสค์ ทะเลญี่ปุ่น ทะเลเหลือง ทะเลจีนตะวันออก และทะเลจีนใต้ในมหาสมุทรแปซิฟิก จุดตะวันออกสุดคือแหลมมิสเดนอวา จดกับมหาสมุทรแปซิฟิก มีช่องแคบแบริ่งกั้นระหว่างทวีปเอเชียกับทวีปอเมริกาเหนือ ทิศใต้ติดกับอ่าวเบงกอล ทะเลอาหรับ อ่าวเปอร์เซีย อ่าวเอเดน มหาสมุทรอินเดีย จุดใต้สุดคือเกาะพานามา ประเทศอินโดนีเซีย จดกับมหาสมุทรอินเดีย ทิศตะวันตกติดกับทะเลแดง คลองสุเอซ ทะเลเมดิเตอร์เรเนียน ทะเลดำ เทือกเขาคอเคซัส ทะเลแคสเปียน และเทือกเขายูรัล จุดตะวันตกสุดคือแหลมบาบา ประเทศตุรกี จดกับทวีปยุโรป มีเทือกเขาอูรัลเป็นพรมแดนธรรมชาติกั้น และทวีปแอฟริกา มีคลองสุเอซและทะเลแดงเป็นพรมแดนธรรมชาติกั้น อันนี้นะคะก็จะเป็นรูปภาพเกี่ยวกับที่ราบสูงนะคะของประเทศต่างๆนะคะในทวีปเอเชีย จะมีที่ราบแมนจูเรีย ที่ราบสูงมองโกเลีย ที่ราบสูงกาเรียนะคะ ที่ราบสูงทิเบต ที่ราบสูงติสลิส ที่ราบสูงยูนนาน เป็นต้น เอาละค่ะ เรามาทำใบงานกันต่อนะคะ ใบงานแผ่นที่หนึ่งนะคะ ภูมิภาคทวีปเอเชียนะคะ เอเชียเป็นทวีปที่มีขนาดใหญ่ที่สุดของโลก มีประชากรมากที่สุดในโลก อีกทั้งยังมีความแตกต่างทางด้านเชื้อชาติ ศาสนา วัฒนธรรม และมีการดำรงชีวิตภายใต้สภาพแวดล้อมทางภูมิศาสตร์ที่แตกต่างกัน การเลือกใช้เครื่องมือทางภูมิศาสตร์ในการศึกษาภูมิศาสตร์ทวีปเอเชีย จะทำให้เกิดความรู้ ความเข้าใจ และลักษณะทางกายภาพทางสังคม รวมทั้งความร่วมมือของประเทศนะคะ เพื่อการพัฒนาและการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอ่ะกิจกรรมที่หนึ่งนะคะ ให้นักเรียนบอกที่ตั้งและอาณาเขตของทวีปเอเชีย ลงในช่องว่างที่กำหนดให้นะคะ จุดเหนือสุดนะคะของทวีปเอเชียติดกับอะไรนะคะ อย่างที่ครูได้บอกไปก่อนหน้านั้นแล้วนะคะ ก็คือ แหลมเชลยูสกินนะคะ จดกับมหาสมุทรอาร์กติก จุดตะวันออกนะคะ แหลมมิสเดตนอวา ประเทศรัสเซีย จดกับมหาสมุทรแปซิฟิก จุดใต้สุดนะคะของทวีปเอเชีย เกาะพานาเกาะพานามานะคะ ประเทศอินโดนีเซีย จดกับ มหาสมุทรอินเดีย ต่อมาจุดตะวันตกสุดนะคะ แหลมบาบา ประเทศ ตุรกีนะคะ อันนี้นะคะจะมีสองทวีปที่ติดกันนะคะ ทวีปแรกก็คือทวีปยุโรป ทวีปต่อไปนะคะก็จะเป็นทวีปแอฟริกา อย่างที่บอกไปแล้วนะคะ ทวีปยุโรปนะคะจะมีเทือกเขาอูรัลนะคะ เป็นพรมแดนธรรมชาติกั้นนะคะ ระหว่างทวีปยุโรปแล้วก็ทวีปเอเชีย ส่วนทวีปแอฟริกานะคะก็จะมี คลองสุเอซแล้วก็ทะเลแดงนะคะ เป็นพรมแดนธรรมชาติกั้นระหว่าง ทวีปเอเชียแล้วก็ทวีปแอฟริกานะคะ